ใช่
โอ้เป็นแม่นี่ใช้
อา
skill เยอะมากเลยนะ
<laughs>
<laughs>
เอ่อ เมื่อตะกี้คุณโอ๊ตพูดถึงว่าตอนเด็กๆเนี่ย ตอนลูกเราคลอดมาใหม่ๆเนี่ย เราก็ไม่ได้มี เอ่อ ความคาดหวัง
เงื่อนไข อืม
อ่าไม่มีเงื่อนไขอะไรมาก ไม่มีความคาดหวังอะไรมาก แต่เงื่อนไขเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เอาจะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวนิดนึง ก็คือบางทีเราไม่ได้รู้สึกว่าเรามีเงื่อนไข แต่พฤติกรรมของเราเนี่ย เอ่อ ลูกอาจจะตีความผิด ไอ้ เอ่อ อย่างพี่มีลูกสามคนเนี่ย
ค่ะ
สามคนที่เขา เขาต่างกันมากๆ แล้วคนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเจนแบบเจนซีแบบที่ชัดเจนรุนแรงมากเลยเนี่ยนะคะ มีอยู่ช่วงนึงพี่ก็ตกใจ เขามีแสดงอาการไม่ค่อยพอใจเวลา เวลา เอ่อ คือ คือพี่อยู่ใน ใน ในโรงเรียนที่พ่อแม่ใกล้ชิดกันมาก และกลุ่มเพื่อนเขาเนี่ยพ่อแม่รักกันมาก เอ่อ แม่จะเดินออกส่งลูกเสร็จแล้วเดินออกกำลังกายด้วยกันคุยกันมานั่งกินน้ำชาที่บ้านหรือว่าเจอกันตลอดเวลา แล้ววันหนึ่งเราตอนเขาเล็กๆเนี่ยลูกก็พูดขึ้นมา แบบลูกแสดงอาการบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเขาอึดอัดอะ แล้วเขาก็โพล่งขึ้นมาว่าประมาณแม่น่ะเห็นว่าลูกคนอื่นดีกว่าลูกตัวเองอะไรแบบนี้นะ เพราะว่า เอ่อ แล้วก็ชอบเปรียบเทียบทั้งที่เฮ้ยเราไม่เคย เราเป็นคน เราเป็นแม่ที่
ไม่เปรียบเทียบอืม
ที่โอเคมาก ไม่เปรียบเทียบ เราคิดแบบนี้ แต่ในสายตาของลูกไม่ใช่
อืม
บางทีเราแค่มาเล่าว่า เออ ลูก สมมติว่าคุณแม่คนนี้มาเล่าว่าลูกเขาไปทำอะไร แล้วก็มาเล่าเขา เอ่อ ก็คือเพื่อนเขา คนนี้ทำอะไร คนโน้นทำอะไร เด็กเขาบางทีพอเราเล่าเล่าเนี่ย ไม่รู้เป็น เป็นความรู้สึกหรือว่าน้ำเสียงเรา
เปรียบเทียบเองเขารู้สึกเอง
เอ่อ เด็กเขารู้สึกว่า อ๋อ ใครๆก็ดีกว่าหนูทั้งนั้นเลย อะไรแบบเนี้ย ซึ่งเราก็ตกใจว่า เฮ้ย แม่ไม่ได้เจตนา อะไรแบบเนี้ย ที่จะมา ที่จะมาเปรียบเทียบ แต่ว่าเด็ก เด็กเขาเป็นน่ะ เพราะฉะนั้นบางทีเราจะไม่รู้คุณโอ๊ตว่าแค่ไหนถึงจะกำลังดี อ่า
ก็จะรู้ได้โดยการฟังค่ะ ฟังเขา คือ คือหลายครั้งเรา เราคิดไปก่อน แต่เด็กยังไม่ทันคิด แล้วเราก็
ในกรณีของพี่
รีแอก อา
ในกรณีที่พี่ยกตัวอย่างเนี่ย เอ่อ ไม่ทันได้ฟังเขาอะคือเราเหมือนกับเรา
ไม่รู้อืม
ภาษา
เราก็ เรา
เราแบรนด์แล้วในความคิดของเด็ก
เรา
อืม
โดยที่เราไม่ได้เจตนาว่า
ใช่
ว่าจะบอกว่า โอ้ย เพื่อนเธอไปเดินได้กี่กิโลไป เรียนไอ้นี่ไปทำไอ้นั่นเนี่ย เอ่อ แปลว่าเขาดีกว่าเธอ เรา เราไม่รู้ตัว อ่า
ซึ่งซึ่งเราคุยกับลูกในฐานะที่ลูกเป็นเหมือน
ว่าเราได้
คือเป็นผู้ใหญ่เท่าเราอะ คือถ้าเขา mature เท่าเราเขาจะไม่คิดค่ะพี่แหม่ม แต่
อ่า
แต่ ณ เวลานั้นลูกเป็นเด็กที่ไม่พร้อม ซึ่งในกรณีเนี้ยของพี่แหม่มดีมากที่ลูก พี่แหม่มฟังลูก
อืม
แล้วก็ลูกกล้าบอกความรู้สึกเนาะ ว่าเฮ้ย
อืม
หนูไม่โอเค วันนั้นแม่ทำให้หนูรู้สึกอย่างงี้ อย่างงี้ แล้วพี่แหม่มก็มีโอกาสได้สื่อสารได้ขอโทษเขา
อ่า
แล้วก็เหมือนเคลียร์ว่า เฮ้ย แม่ไม่ได้คิดอย่างงี้นะ แล้วเรากอดกัน แล้วเราเหมือนความสัมพันธ์มันกลับมา คอนเน็กต์ อีกครั้ง อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจะบอกว่า
แต่ แต่พี่ว่าเขาไม่ค่อยเชื่อ <chuckles> พี่ดูจากกิริยา
<laughs>
ถึงพี่อธิบายว่าพี่ไม่ได้เปรียบเทียบ เขาไม่เชื่อ
เออ
<chuckles>
ซึ่งแบบเนี้ย ไม่เป็นไร เขาคิดได้ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจ
<chuckles>
เราก็แค่ต้องสานสัมพันธ์กลับไป ถ้าเรารู้สึกว่า เอ้ย เราทำให้เธอเสียใจเหรอ เราขอโทษนะ แล้วเราก็ต้องระวังตัวเองที่เราจะไม่ทำสิ่งนี้อีก แล้วเราก็อธิบายให้เขาเข้าใจได้อะค่ะ ว่า เออ จริงๆจุดประสงค์ของการเล่าเนี่ย แม่เล่าเพราะว่าอย่างนี้ อย่างนี้ เออ แล้ว
อืม
ก็สำหรับตัวแม่เอง ลูกของแม่นี่แหละ คือคนที่แม่รักที่สุด และแม่ก็ภูมิใจที่หนูเป็นแบบนี้ หนูเป็นตัวหนูเองแบบที่หนูเป็น ที่หนูทำสิ่งนี้ แม่โอเคนะ แม่แค่ แค่เล่าตรงนี้ เพราะว่าแม่ แม่เหมือนไปได้ยินมา แล้วแม่ก็อยากเล่าให้หนูฟัง อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้เกิดขึ้นบ้านหนึ่ง
ที่
โอ๊ตได้คุยกับคุณแม่ท่านหนึ่ง แล้วคุณแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ ที่คุณพ่อหย่าร้างเนาะ แล้วคุณแม่ก็โตมากับลูกชายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนเด็กๆเนี่ย ลูกชายดูเหมือนเป็นคนที่เชื่อฟังทุกอย่างเลย แล้วก็ทำตามที่คุณแม่อยากได้ แบบเหมือนเป็นเด็กดีของคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ แต่เขามาดีเหมือนแม่เพิ่งมารู้ความจริงว่ามีหลายอย่างที่เขาไม่โอเค แล้วก็มีล่าสุดคือเขาทำลายข้าวของเขากรีดร้องเสียงดังในบ้าน
อือๆ
แล้วเขาก็ทำอะไรเงี้ย แล้วคุณแม่ก็บอกว่าแม่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคุณโอ๊ต แม่ไม่เคยทะเลาะกับเขา แต่เขาบอกเพื่อนตลอดเลยว่าแม่เขาทะเลาะกับแม่ทุกวัน แม่ไม่รู้เลยว่าทะเลาะตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ตก็เลยมาเช็คว่าเออแล้วแม่คุยอะไรกับลูกคะ สิ่งที่สิ่งที่โอ๊ตพบจากการเล่าหรือการฟังคุณแม่ก็คือ คุณแม่บอกว่ามีปัญหาอะไรแม่ก็เล่าให้เขาฟังทุกเรื่อง ซึ่งบางทีคุณแม่เทคว่าเขาเป็นเพื่อนแม่เนาะ แต่เด็กไม่ได้โตพอที่จะเป็นเพื่อนแม่ค่ะ เขาไม่รู้ว่าปัญหาการเงิน ความทะเลาะกับพ่อ ความไม่สบายใจ หรืออะไรที่เราเหมือนแค่เล่าแค่ระบายเนาะ แต่ลูกเรากลับรู้สึกว่าเขาเป็นปัญหา ซึ่งเขาแก้ให้เราไม่ได้ แล้วมันเป็นความหนัก ความกดดัน เด็กคนนี้เขาก็แก้ปัญหาโดยการพยายามทำให้ผู้หญิงคนนี้มีความสุข
อืม
อยากให้แม่มีความสุข แต่ตัวเขาเองเขาก็เหมือนกดดันตัวเอง แล้วบางวันนั้นที่เขาโวยวาย เพราะว่าเขาทำไม่ดีเล็กน้อย แต่ว่าแบบเหมือนแม่ <sighs> อย่างเงี้ยใส่แค่นั้นเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า
อืม
ในที่สุดเขาก็ทำให้แม่พอใจไม่ได้อีกแล้วเหรอ แล้วเขาก็เลยโวยวายขึ้นมา ซึ่ง ซึ่งบางครั้ง บางครั้งเราก็ต้องเหมือนแบบ เออ ลูกคือลูก ลูกไม่ใช่เพื่อน ลูกไม่ใช่ผู้ใหญ่เท่าเรา
อา
เราอาจจะต้อง เออ แล้วเราจะเล่าอะไรฟัง เราต้องเหมือนให้มันสัมพันธ์กับวัยของเขาที่เขาจะฟังได้ในเรื่องเหล่านั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ใน เอ่อ อยาก อยากให้ ไม่ทราบลงรายละเอียดเพิ่มได้ไหมคะ อย่างเช่น พี่ก็เคยเจอปัญหาคล้าย ๆ กันแบบนี้ เวัยประมาณไหนที่เราจะพอจะบอกเรื่องซีเรียสซีเรียสไม่จะเป็นเรื่องการเงินเรื่องความสัมพันธ์เรื่องอะไรต่อมีอะไร แล้วเด็กจะพอเข้าใจ
อืม
แม่เหนื่อยมากเลยปัญหาธุรกิจแม่ไม่รู้จะตกงานวันไหนเธอ
อืม อืมอืม
อะไรเนี่ยบอกได้ตอนประมาณยังไงหรือว่าดูความพร้อมยังไง
ใช่ๆ
ดูความพร้อมก็คือ วัย หลัง อ่า คือเด็ก ถ้าวัยเด็กเลยอะค่ะ ก่อน คือสมองส่วนรู้ส่วนคิดเหตุผลเนี่ยค่ะ จะทำงานเต็มที่ช่วง สิบห้า
อ่า
แต่ในส่วนของ เอ่อ ความคิดสร้างสรรค์การเข้าใจเนาะ สิบห้า พร้อมและโตพร้อมๆกับการที่เขาจะพัฒนา พัฒนาเรื่อง executive function ของเขา ดังนั้นเขาจะเริ่มเป็นผู้ใหญ่ทัดเทียมเท่าเราปรึกษากันได้
อืม
I message ได้คุยปัญหาเหล่านี้ได้เนี่ย หลัง สิบห้า ปี แต่หลัง สิบห้า ปีเราต้องดูก่อนว่าเรา เราเตรียมเขาพร้อมแค่ไหนด้วย อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม แต่ถ้าก่อนหน้านั้นเนี่ย เขาก็มีแนวโน้มจะใช้ emotion เยอะกว่า ใช้ หน้าตา ใช้บางทีเด็กไม่เข้าใจคอนเทนต์น่ะ แต่เด็กเห็นหน้าเราเครียดอ่ะ เขาก็เครียดตามเราไปแล้ว
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขา เขาก็จะรู้สึกแย่ไปมากกว่าเรา แล้วเขาก็บางที ถ้าอย่างในเด็กเล็กที่พ่อแม่แยกทางบางทีเข้าใจผิดเอาเองด้วยนะว่า เพราะหนูเป็นลูกที่ไม่ดี เลยทำให้พ่อแม่แยกกัน อย่างนี้ก็มี อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ซึ่งปัญหาอย่างเงี้ยเราสามารถอธิบายเราต้องบอกข้อมูลให้ ให้เด็กว่าไม่ใช่หนูไม่ดีนะ แต่จริงๆพ่อแม่เหมือนไม่ได้ อยู่ด้วยกันใกล้ชิดไม่ได้ แต่เรายังรักหนูเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราจะเกิดอะไรขึ้นในครอบครัวเราหลังจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราบอกลูกได้ แต่ว่าบอกให้มันเบาในช่วงที่เขาจะรับได้
อืมค่ะ
ซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นพัฒนาการเด็ก ซึ่ง <laughs> ถ้าพูดไปจะยาวไปค่ะ
มันมันละเอียดอ่อนค่ะ
เวลาเราน้อยแต่
<laughs>
ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มขึ้นมาได้เลยพี่ปูมีอะไรไหม
พี่จริงๆพี่มีนิดนึงตอนที่แหม่มพูดอ่ะเพราะพี่คิดว่ามันอาจจะเป็นประเด็นสำคัญที่หลายๆคนมองข้ามจนอย่างพี่เข้าใจความสัมพันธ์ของแหม่มกับกลุ่มเพื่อนผู้ปกครองแล้วพี่ว่าสังคมบ้านเราเนี่ยพ่อแม่
อืม ค่ะ
มีสังคมพ่อแม่
อืม
เอาตัวอย่างอย่างพี่กับแหม่มเนี้ยพี่ก็จะ รักลูกๆแหม่มเสมือนเราเป็นญาติสนิท
อืม อืม
เพราะนั้นมันไม่แปลกที่พี่จะบอกอ๋อตอนนี้จ้าอยู่เวียดนามนะเป็นครูสอนอย่างนู้นอย่างนี้
อาๆอืม
โดยไม่ได้รู้ว่าในภาวะที่ลูกเราอาจจะกระทบอารมณ์แล้วรู้สึกว่า
ใช่ อาๆๆเนี่ยคล้ายๆค่ะ
เรากำลังหางานอยู่หรือสมมตินะคะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆลูกคนนี้เขาได้ทุนนะ
ใช่ แต่
อืม
อะไร
มันเหมือนเราแชร์ใน Facebook หรืออะไรที่เรากำลังดีใจกับเพื่อนที่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อา อาใช่ๆ ๆและอา
แต่ไปทำให้บางคนรู้สึกว่า
อืม
ฉันกำลังทำให้เขารู้สึกเปรียบเทียบอะไรพี่เลยคิดว่าพ่อแม่เรื่องอย่างเงี้ย
อะฮะ
พ่อแม่ที่คุยในกลุ่มพ่อแม่ด้วยกันอะไรเงี้ย แล้วมันเข้าใจเลยกับโดยเฉพาะคนที่ secure มากๆอย่างเราเนี่ย
อืม
เราก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยเราชื่นชมคนอื่น
ใช่
แต่มันไปกระทบคนที่เรารักเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ลูกเราในภาวะที่อาจจะกำลังเป็นวัยรุ่นกำลัง
อืม
searching อะไรอยู่เงี้ย ก็อาจจะฝากบอกพ่อแม่ว่าระวังนิดหนึ่ง
อือฮึ
อืม
อือฮึ
ท้ายสุดจะชมคนอื่นก็ยากๆนะ
อืม
อืม
ใช่
<chuckles> ต้องชมลูกเราก่อน แล้วก็ถามว่าเขารู้เรื่องนี้หรือยัง แล้วให้เขาเล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเล่าในมุมมองที่เขารับรู้
ใช่ อีก อีกเรื่องหนึ่งที่พี่เจอ
ค่ะ
รู้สึกว่ามี มีประเด็นเยอะมากเลยนะเลี้ยงลูกเนี่ย <chuckles> ตอนลูกเล็ก
<laughs>
ๆ ความที่เราเป็นคนมีเหตุผล แล้วเราเป็นคนที่ ที่ค่อนข้างที่จะ จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ ไม่แสดงอารมณ์รุนแรงเนาะ
อืม
เอ่อ มาตลอดแล้วถูกฝึกมา หรือว่าเป็นนิสัยก็ไม่รู้อะ แล้วพอตอนลูกเล็ก ๆ แล้วลูกมีปัญหากับเพื่อนทะเลาะโน่นนี่นั่นน่ะ พี่ก็จะคอยบอก เออ นะ เพื่อนเขาอาจจะมีปัญหามา หรือว่าเพื่อนเขาอาจจะโดนแม่โน่นนี่นั่น พอสักพักลูก
รู้สึก
ลูกโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นลูก "แม่หยุดพูดคำนั้น ถ้าหนูทะเลาะกับใครแม่ต้องด่าเขาก่อน <laughs> แม่ต้องว่าเขาก่อน
ใช่ใช่
แล้วแม่ค่อยมาพูดเหตุผล ไม่ใช่มาให้เหตุผลตั้งแต่ต้น" พี่บอก "อ้าวเหรอ" <chuckles> แต่
ถูก <unintelligible>
เออ เออ เพราะ เพราะฉะนั้นก็ เออ บางทีบางเรื่องที่เรานึกว่า อา แบบนี้มันน่าจะเป็นคนดีใน เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร อยู่ในสังคมได้กัน กันอย่าง อย่างสันติเนี่ย มันอาจจะใช้ไม่ได้ในต่างวัย
มันใช่
นะ เด็กเขา เขาอาจจะยัง
เขารู้ว่าเราไม่ได้แชร์ความ
ความเจ็บปวดของเขา
เจ็บปวดของเขาอะไรอย่างเงี้ย เราเห็นเป็นเรื่องเล็กหรือเปล่า
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอืม
ใช่ ใช่ๆ
ดังนั้นก็ เขาคือ ถ้าวันเนี้ยเขาบอกคุยกับหนูหน่อย เราต้องหยุดทุก อย่าง แล้วก็ ถ้าเราตอนนั้นมัน มันต้องรันอย่างอื่น ก็อาจจะต้องขอเวลา หนึ่ง นาที สอง นาที เสร็จแล้วรีบมาให้เร็ว เพื่อที่จะให้ความสำคัญกับตรงหน้า อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การ การแบบ เออ มันโกรธเนาะ ใช่ เสียใจ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราทำได้ เสร็จแล้วถ้าเรา
อืม
เขารู้ว่าเรารับรู้อารมณ์เขา แล้วเราเป็นพวกเขาปุ๊บ การจะสอนข้างหลังอะค่ะ เขาจะฟังเรา แต่ถ้าเราสอน
อย่าสอนเร็วเกินไป <chuckles>
เออ แต่ถ้าเราสอนเร็วเกิน เรายังไม่ได้แบบเสียใจร่วมทุกข์ร่วมสุขแบบ
ใช่ๆ
<sighs> แม่ก็เสียใจที่เขาทำอย่างงี้กับลูกแม่ อย่างเงี้ย ถ้าเรายังไม่ได้สร้างตรงเนี้ย เขาก็จะแบบเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ฉันต้องดีขนาดไหนเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเหมือนเราเป็นลูก
ใช่ๆ
เป็นคนละฝั่งกับพ่อแม่
กว่าจะมารู้ลูกก็โตแล้วทำไปหลายรอบ <chuckles> อีก
<chuckles>
อีกคำถามหนึ่งค่ะ อ่า ป้าปูอ่าน
สวัสดีค่ะ เราสอนให้ลูกรับมือมันเอายกขึ้นไปสูงแม่มองไม่เห็นนะคะ รับมืออย่างไรดีคะ ถ้าลูกบอกว่าเพื่อนไม่เล่นด้วย เขาเลยเล่นคนเดียว
อืม เขาเลยเล่นคนเดียว ซึ่ง อ่า เราถามเขา
นี่ต้องบ่อยใช่ไหม อืม น่าจะเป็นน่าลูก
น่าจะเป็นลูกเล็ก
ลูก
เออ
น่าจะไม่โตมาก อืม
ค่ะ ก็ ก็กลับมาที่อารมณ์ความรู้สึกได้ค่ะว่า เวลาที่เพื่อนไม่เล่นด้วยหนูรู้สึกยังไง อา
อืม
แล้วที่หนูเล่นคนเดียวจริง ๆ หนูอยากเล่นคนเดียวไหมลูก หรือว่าหนูก็อยากเล่นกับเพื่อนอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่ง ซึ่งถ้าเขา แล้ว แล้วเราก็เลยฟังเขาในเรื่องเหตุการณ์เนาะ แต่ฟังแล้วอย่าเพิ่งสอนอีก ก็ต้อง ถาม ว่า เออ แล้ว เออ เวลาเพื่อนทำอย่างงี้หนูเสียใจใช่ไหม แล้วเวลาหนูเสียใจ
อืม
หนูก็เลยไม่อยากไปเล่นกับเขา แล้วก็เขาก็ หนูก็เลยไม่พูดกับเขา เขาก็เหมือนไม่พูดกับหนู หนูก็เลยเล่นคนเดียว อย่างเงี้ยเนาะ แม่ก็เห็นหนูเสียใจ แม่ก็เสียใจกับหนูนะ แต่แม่ว่าจริง ๆ อะเรามีวิธีการอยู่นะที่เราจะเล่นด้วยกันได้ หนูคิดยังไงที่หนูอยากกลับไปเล่นกับเพื่อนหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ซึ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เด็กจะตอบว่าอยาก อยาก
อืม
แล้วหนู แล้วเราก็เลยต้องถามลูกย้อนว่า เออ หนูว่าเพื่อนคนเนี้ย ถ้าเราอยากเล่นกับเขาเนี่ย มันเพราะอะไร เขามีอะไรดีที่หนูชอบเขา แล้วมันมีอะไรที่ เนี่ย เขาทำให้หนูเสียใจตรงเนี้ย หนูว่าหนูจัดการยังไงได้บ้าง ลูกก็อาจจะสตันคิดไม่ออก พ่อแม่ก็ค่อยเข้าไปสอนตอนนี้ว่า เออ ถ้าเป็นพ่อแม่ ถ้าเป็นแม่นะ เวลาที่ตอนแม่เด็กเนี่ย เวลาคนมาทำให้แม่เสียใจเนี่ย แม่ก็จะถามตัวเองก่อนว่า เออ แม่ทำไม่ดีจริงเหรอ แต่ถ้ามันไม่จริงเขาอาจจะเข้าใจเราผิด แม่ก็จะค่อยๆอธิบายกับเพื่อนคนนั้นนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็สอนได้
อืม
แต่ แต่ต้องฟังเขาว่าเขาคิดอะไร รู้สึกยังไง ช้าลง แล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพ ก็คือให้เขาคิดวิธีของเขามาก่อน
อืม มันต้อง assure ลูกด้วยไหมว่าลูกโอ ยู หนูโอเคนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องแบบสร้างความมั่นใจให้เขา
อืม ค่ะ
เรื่อย ๆ ไหม เพราะในภาวะที่เขาเป็นเด็กอยู่
ใช่ แล้วก็สำหรับเราคือที่หนู คือเราพอเราฟังเนี่ยบางทีลูกอาจจะบอกว่าก็หนูเป็นคนไม่ดีใช่ไหม เงี้ย เราก็ต้องถามว่า
อืม
เอ๊ะ จริงๆการที่คนไม่เล่นกับเราเนี่ยมันอาจมีหลายเหตุผลนะลูก แต่วันเนี้ยลูกบอกว่าลูกเป็นคนไม่ดี เพราะอะไรลูกถึงคิดอย่างนี้ล่ะ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่สำหรับแม่นะ ลูกของแม่ดียังไง เราก็ต้อง assure ให้ลูกเรารู้ว่าเขาดียังไง โดยที่จากพฤติกรรมที่เขาทำจริงๆ เพื่อเขาจะมั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำแบบเนี้ย
อืม
แล้วมันมีคุณค่ากับเรา แล้วเราก็รับรู้ว่าเขาดี แล้วการที่เขาจะต้องไปยอมคืนดีกับคนอื่นก่อนเนี่ย มัน มันมีค่ากับเราแค่ไหน มันแสดงถึงการเป็นผู้ใหญ่ยังไง เราก็บอกเขาได้ อย่างเงี้ยค่ะ
อื
ซึ่งซึ่งเขา
ตอนนี้เรามีเวลาอืม
จะทำหรือไม่ทำมัน มันก็ให้ลูกตัดสินใจอีกทีเนาะว่าแบบ เออ หนูว่ายังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ เหลือเวลาอยู่อีกประมาณ แปด นาทีนะคะ ใครอยากมีคำถาม
นาที
เอ่อ เด็ดทิ้งท้ายอีกสักคำถามสองคำถามได้ เมื่อ เมื่อกี้ เอ่อ เอ่อ เป็นคำถามที่ ที่อยากจะคุยต่อเนื่อง โชคดีที่คุณแม่รู้ว่าเพื่อนไม่เล่นกับลูก เพราะว่าใน
อืม
ในชีวิตจริงเนี่ย บางทีเด็กเนี่ยอาจจะถูกเพื่อนปฏิเสธ บูลลี่ หรือว่าอะไรแล้ว หรือไม่ให้เข้ากลุ่มเนี่ย แล้วพ่อแม่ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
กว่าจะมารู้เนี่ย
อืม
อาจ อาจจะผ่านไปแล้วเทอมหนึ่งปีหนึ่งย้ายโรงเรียนแล้ว หรือว่ามารู้ตอนโต ซึ่ง ซึ่งอันเนี้ยมัน มันน่าเศร้าเนาะ ใน ในความรู้สึกของคนเป็นแม่ มีวิธีสังเกตยังไงไหมคะ
อืม ถ้าเราคุยกับลูกบ่อยๆ จริงๆ จริงๆเราจะรู้ค่ะ ลูกจะบอกเรา แล้วก็
อืม
เอ่อ เราสามารถที่จะเวลาคุยกับลูกอะค่ะ เราไม่ได้คุยในฐานะแม่อย่างเดียวได้ เราคุยในฐานะเพื่อนได้ เช่น ถ้าเราอยากเช็คว่ามีเรื่องนี้หรือเปล่าเงี้ย อาจจะ เหรอ วันนี้ลูกไปโรงเรียนเป็นยังไงบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ ก็ฟังอย่างตั้งอกตั้งใจเนาะ ใส่ใจ แล้วถ้าเราอยากเช็คว่าเขามีเพื่อนเล่นไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเล่าว่า เออเนี่ยสมัยแม่อยู่ปสองนะ ที่โรงเรียนน่ะมันจะมีแบบแม่เคยมีประสบ แม่เคยมีเพื่อนเขาไม่ยอมให้แม่เข้ากลุ่มอะ ตอนนั้นแม่เสียใจมากเลยอะ ที่โรงเรียนลูกมีแบบนี้ไหม อะไรเงี้ย ตอนนั้นแม่เป็นแบบนี้
อืม
อะไรเงี้ย ลูกเคยเจอเรื่องแบบนี้ไหม เงี้ยค่ะ เราก็ลองเช็คดูได้ แต่อันนี้คือความสัมพันธ์เบื้องต้นเราต้องดี แล้วก็มันไม่ใช่แบบอยู่ๆลูกกลับโรงเรียนมาแล้วถามประโยคนี้เลย มันก็ต้องคุยกันมาระดับหนึ่ง ทำการบ้านผ่อนคลายดูหนังอะไรกันแล้วเงี้ยค่ะ เราก็เช็คได้
อืม
อืม ต้องต้องรู้จักสังเกต
เด็ก ยาก ใช่ ๆ ตอนเด็ก
ลูกด้วยนะคะ
อืมแต่พี่ว่าสร้างความเชื่อมั่นในลูกนี่สำคัญ
แล้ว ค่ะ
พี่ พี่อยากแชร์นิดหนึ่งตอนลูกพี่เล็ก ๆ นะ พี่ก็ทำงานหนักหนักนะ ตอนนั้นแล้วพี่งานเนี่ย พี่ก็ทำงานวันเสาร์ก็ต้องทำงาน อะไรเงี้ย แล้วก็ ก็ต้องไปรับลูกอยู่ที่โรง ที่โรงเรียนสาธิต อะไรเงี้ย ไปรับสายประจำ ตั้งแต่ลูกเล็ก ๆ เนี่ยค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกลูกตลอดทุกครั้งเลยบอกว่าจำไว้นะลูก ไม่ว่ายังไงแม่จะมารับ คือพูดอย่างนี้ตลอดเวลาเพราะเราสายเนาะ
อา
ให้มั่นใจเลยว่า
อืม
no matter what ฉันจะไปรับ จะไม่มีถึงที่ ถ้าติดหนักหนาสาหัสก็จะส่งผู้ช่วยไปรับหรือคนไปรับ เพราะนั้นเล่นตามสบาย รอตามสบายไม่ต้องรอเวลา เพราะว่ายังไงแม่ก็มารับ เนี่ย พี่ว่าความมั่นใจที่ให้ลูกอ่ะ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องเดียวที่พี่รู้สึกว่าพี่ทำสำเร็จได้ดี ได้ดีมากในช่วงที่ลูกเล็กๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเราเรามีภารกิจเยอะอืม
ค่ะ การ การสื่อสารแล้วก็ความมั่นคงของสิ่งคำสัญญาสิ่งที่เราจะให้ความมั่นใจ ถ้าเราสื่อสารดีให้เขารู้ แล้วก็เราทำตามที่เราสื่อสาร อันเนี้ยจะเป็นการสร้างสายสัมพันธ์ที่มันเหนียวแน่น แล้วก็ความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันค่ะ
ค่ะ
อ่า มีคำถามนี้สนใจมากค่ะ
ค่ะ
ทุกเรื่องเหมือนลูกจะถูกตลอดแม่ต้องยอม ไม่งั้นสถานการณ์ในบ้านไม่ดี เราต้องตามใจเขาตลอด เมื่อไหร่วัยรุ่นจะคิดได้ แม่เหนื่อยบางทีก็ท้อ อันนี้เข้าใจคุณแม่มากๆเลยค่ะ
อ๋อ
แต่อ่า อ่า ให้นักวิชาการพูด
ก็เลี้ยง เลี้ยงมาสิบปีแรกดีแล้วอย่างไรนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบห้า มันจะแกว่งนิดนึงค่ะแม่ แต่หลังยี่สิบห้าปีมันจะกลับมาค่ะ เป็นกำลังใจให้
เมื่อสมองส่วนอารมณ์พัฒนาเต็มที่ <chuckles> อ่า
เราต้องไม่หลุดเนาะในระหว่างที่มันแกว่งถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่า
แต่เข้าใจความเหนื่อย ความท้อ ความเสียใจของแม่เนาะ
อืม
เพราะว่าอย่างพี่บางทีพี่ก็เป็นว่าฉันรู้ไหมว่าฉันไปเจออะไรข้างนอก รู้ไหมว่าฉันเตรียมอะไรให้
อืม
ดูแลมานี้อะไรเนี่ย
แต่
แต่ว่าในที่สุด ในที่สุดก็ต้องบอกว่า you เอ่อ ตัวเอง I <chuckles> ฉัน ที่พี่พูดนะ ฉันอายุมากกว่า มีประสบการณ์ชีวิตมากกว่า เรียนหนังสือมาก็สูงกว่า เอ่อ ถึงต่อให้พ่อแม่ที่ไม่ได้เรียนหนังสือสูงก็อ่านหนังสือมาหลายบรรทัดกว่า น่าจะมีสติมากกว่า
ฉันทำงานมาเก่งกว่า ฉันจะ
พยายาม พยายามจะต้อง ต้องในที่สุดพี่พูดกับทุกคนค่ะว่า อย่าสู้กับลูก สู้ก็แพ้
อืมใช่
อืม
อันนี้เป็นความเชื่อของพี่นะ ว่าพี่ พี่เชื่อว่าพี่แพ้ ถ้าพี่สู้กับลูก เพราะฉะนั้นพี่พยายามหาทางทำยังไงก็ได้ที่ ที่ ที่ ที่จะไม่สู้อะ เนาะ เพราะฉะนั้น อย่า คือท้อได้ แต่ต้องกลับลุกขึ้นมาใหม่ เราเป็นคนเกิดเข้ามา
ก็จริง
แต่เราไม่ได้
อืม
เราไม่ต้องรับกรรมและไม่ต้องรับผิดกับการเกิดเข้ามา แต่ว่าถ้าตราบใดที่เรา เราคิดว่าเรายังมี มีสติ มี awareness มีความตื่นรู้อยู่ เราเป็นผู้ใหญ่กว่า เนาะ ก็ ก็ไม่รู้จะทำยังไง
แต่พี่เมื่อกี้
ก็สำ สำหรับโอ๊ตเสริมพี่แหม่มนิดนึงค่ะว่าจริงๆคุณแม่ไม่ได้ยอมนะคะ คุณแม่แค่เปลี่ยนวิธีสู้ค่ะ
อ๋
เปลี่ยนวิธี
อืม
อ
สู้จากการที่อำนาจลงไปปึ้ง แล้วมันเชื่อทันที ตอนนี้มันแค่ไม่เชื่อ เราก็แค่เปลี่ยนวิธีจากเธอถูกฉันผิด หรือต้องอย่างนี้นะลูก อย่างนั้นนะลูก จากการสอนนะคะ เราแค่เปลี่ยนจากการสอนมาเป็นการคุยแค่นั้นเอง ซึ่งตอนนี้มันเหมือนอาจจะบอกว่ายอมเนาะ เพราะว่าเราได้ ได้ต้องลดมาให้เขามีสิทธิ์พูดมากขึ้น แค่นี้ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนวิธีได้ในสิบปีนี้ รับรองลูกเราคืนมา ยี่สิบห้า รอดแน่
<chuckles> ยี่สิบห้า รอดแน่ตอนนี้รอหน่อย
ค่ะ ค่ะ
จริงๆ จริงๆเราอาจจะต้อง ต้อง ต้อง ต้องพูดใหม่ก็ได้เนาะ เรา
อืม
อืม
ไม่สู้กับลูกก็แล้วกัน เราไม่ได้สู้กัน เรากำลังจะพยายามที่จะโตไปพร้อมกัน
คุย ช่วยกัน
ซัปพอร์ต
เออ
เนาะ อ่า
ซัปพอร์ตเขาอืม
เพราะว่าในที่สุดนะคะ เหลืออีก สอง นาที เอ่อ ในที่สุดเนี่ยอยากจะบอกว่า ความสุขสูงสุดของมนุษย์ที่เขาศึกษาของ Harvard เนาะศึกษามายาวนานที่สุดเกือบร้อยปีเนี่ย
อืม
ความสุขที่สุดของมนุษย์เกิดจากการมีครอบครัวดี มีเพื่อน มีไม่ได้ต้องการอะไรความยิ่งใหญ่ความใหญ่โตเลย คือ คือ คือสันติที่มีอยู่ในใจ ร่างกายที่แข็งแรง ความสัมพันธ์ที่ดี เพราะฉะนั้นคนที่เราน่าจะควรสัมพันธ์ที่สุด น่าจะอยู่ในบ้านเรานี่แหละค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นอย่า
อืม
อย่า อย่าท้อ อย่าถอย
แหม่มจ๋า พี่รู้ว่าเวลาน้อย แต่เหมือนมีคำถาม คำถามหนึ่งที่เพิ่งมา
อ่า
เราพอให้เวลานิดอุตส่าห์มากันแล้ว
ได้ได้ได้ อ่ะ พี่ปูอ่านเลย
เราจะรู้ได้อย่างไรว่าลูกมีสภาวะ
ขยับขึ้นมานิดนึงค่ะ อ่าน อ่า
มีสภาวะอารมณ์ หรืออยู่ในจุดที่ควรจะปรึกษานักจิตวิทยา เพราะวัยรุ่นสมัยนี้มีภาวะซึมเศร้า หรือรับมือกับภายนอกได้ลำบาก แล้วจะพูดอย่างไรไม่ให้ลูกรู้สึกแย่เวลาไปพบนักจิตวิทยาหรือหมอ
อืม
อัน อันนี้เป็นปัญหานะ หมายถึงทุกคง ทุก ทุกที่บอกเลยว่าเวลานี้สถิติของเด็กปัจจุบันที่มีปัญหาซึมเศร้าเยอะขึ้น
ทั่วโลกเลยค่ะ
ทั่วโลก ทั่วโลกค่ะ
อืม
ค่ะ
คุณโอ๊ต เป็นคำถามสุดท้ายค่ะนี้
ค่ะ ก็ถ้าภาวะซึมเศร้าที่พ่อแม่จะรับมือไม่ไหวแล้วนะคะ ก็คือเขาอารมณ์เขาหงุดหงิดหรือตกได้แม้ไม่มีตัวกระตุ้นเนาะตลอดเวลาเสียฟังก์ชันในการเรียน
อืม
การกิน การนอน การดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็หรือคือลูกเราแปลกจนถึงขั้นมันสื่อสารไม่ได้ คืออย่าเพิ่งส่งไปในกรณีที่เรายังไม่ได้ลองปรับการสื่อสารนะคะ คือถ้าเราปรับการสื่อสารทุกวิธีแล้ว
อืม
เขาไม่โอเคอย่างเงี้ยค่ะ จงสร้างสัมพันธภาพ และเมื่อถ้าเราสร้างสัมพันธภาพดีกับลูกแล้ว คือเราสามารถบอกลูกได้ว่า ตอนนี้แม่เป็นแม่หรือพ่อเห็นเรื่องพฤติกรรมการกินการนอนอารมณ์ลูกตรงเนี้ย พ่อแม่ก็ไม่รู้จะรับมือยังไงเหมือนกัน เราไปด้วยกันไหม เราลองไปปรึกษาคนที่เขาเรียนมาเขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้เราลองดูไหม อย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าจะจูงใจให้ลูกไปหรือยังไง อย่าเพิ่งพาไปโดยให้ลูกไม่รู้ข้อมูลเนาะ ก็บอกเออเนี่ยเราอยากจะไปที่นี่อาจจะส่งข้อมูลคลินิก ส่งข้อมูลหมอโปรไฟล์ประวัติอะไรให้เขาบอกว่าเออลองลูกลองศึกษาดูนะแม่มีความคิดอย่างนี้เราจะยังไงดีอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันเนี้ยในกรณีที่เราลูกเรายังไม่ได้เสี่ยงถึงขั้น เอ่อ ทำร้ายตัวเองหรือว่า หรือว่ามีพฤติกรรมทำร้ายข้าวของทำร้ายไปแล้ว แต่ถ้ามันทำร้ายตัวเองไปแล้ว แล้วเขาเจ็บปวดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปหาหมอฝ่ายจิตใจเนาะ พาไปหาหมอฝ่ายร่างกายก่อน ดูแลร่างกายเขาให้ดี แล้วเดี๋ยวกระบวนการทางการแพทย์ก็จะ จะดูแลส่งต่อเขาไปยังผู้เชี่ยวชาญด้านจิตใจเองเนี่ยค่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาลูกหงุดหงิดบ่อยๆเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปตำหนิลูกต้องเริ่มเริ่มสังเกตความหงุดหงิดของเขาแล้วว่าอาจจะมีสัญญาณบางอย่างถูกไหมคะ
อืม อืม
สำหรับคุณพ่อคุณแม่อืม นะคะ
ใช่แล้วก็ถ้าเขาบ่นอยากตายไม่อยากมีชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องอดทนฟังสักครั้งสองครั้ง แต่ถ้ามันสามครั้งแล้วมันยังเป็นอยู่ตลอด อันเนี้ยค่ะ อาจจะต้องชวนลูกว่า เออ มันเกิดขึ้นบ่อยเนาะ ลูก พ่อแม่ พ่อแม่เป็นห่วงมันไม่รู้จะรับมือยังไง เราลองไปปรึกษาหมอด้วยกันไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณเป็นพ่อคุณแม่ได้ยินมีใจแฟบเลย
<chuckles>
แต่จริงๆให้กำลังใจ
แต่วัยรุ่นพูดบ่อยนะ
เออ
อืม
บางทีเขียนอยากฆ่าตัวตาย
อืม
อยากฆ่าแม่ให้ตาย ฆ่าพ่อให้ตาย
อยาก ถามจริงถามจริง
<laughs> เด็กเด็กๆอ่ะ
อ๋อเด็กเล็กๆอ๋อเด็ก
คือทำงานกับเด็กๆเด็กเขาเขียนเขาเขาเขาเขียนกัน <chuckles> บางทีก็ตกใจ <chuckles>
ก็ระบายได้ แล้วสำคัญคืออย่าไปสปายลูกใน
เออ
เฟซบุ๊ก นะคะ เขาบ่นก็ ให้เขาบ่นไป อย่าบอกว่าแบบเราไปรู้แล้วเราเสียใจมากหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเขาจะไม่ ไม่มีพื้นที่ระบายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เด็กๆสมัยนี้ไม่เล่น Facebook แล้ว
เออ
<chuckles> เขารู้ว่าถูก
ไอจี โดย
<chuckles>
บาย
ค่ะ ก็เรื่องลูกคุยกันได้ไม่จบสิ้น
ทั้งวันค่ะคุยกันทั้งวันอืม
นะคะบาง บางเรื่องที่พูดพ่อแม่จริงๆที่เจอปัญหาอยู่อาจจะบอกว่าโอ้ยพูดเหมือนง่ายนะคุณโอ๊ตเนอะ
ไม่ง่าย
แต่ว่าเวลาปฏิบัติอันนี้เป็น ทั้งประสบการณ์ทั้งทฤษฎีแต่ปฏิบัติจริงมันมันไม่ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ให้กำลังใจคุณลูกด้วยในครอบครัวพ่อแม่ลูกไม่มีใครดีกว่าใครเก่งกว่าใครหรือว่าใครผิดใครถูกแต่ว่าเราจะทำอย่างไรที่เราจะอยู่กันได้อย่างเรียกว่ามีความสุขมีสันติในใจของทุกคน
อืม
นะคะก็วันนี้
อืม
คงจะ ต้องลากันเพียงแค่นี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีในการที่จะอยู่ร่วมกันอย่างครอบครัวที่มีความสุขอ๋อและก็มีคุณครูด้วยนะคะที่ที่มาร่วมเสวนากับเราก็คงจะเป็นตัวช่วยที่ดีเพราะว่าเป็นที่พึ่งอีกทางหนึ่งของเด็กๆนะคะจะได้ช่วยกันแนะนำช่วยกันไกด์นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วจำไว้นะคะว่า ความรัก การสื่อสาร อีกและก็ที่คุณโอ๊ตฝากไว้ I message ฉันรู้สึกอย่างไร การหายใจให้ลึกๆ ก่อนที่จะระเบิดวาจา หรือว่าความรู้สึกสีหน้าอะไรออกไปนะคะ แล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจ empathy ต่อกัน ก็ค่อยๆ เดี๋ยวก็ทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ รับรองว่าทุกอย่างจะดีขึ้น วันนี้พวกเราทั้งสามคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ